สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับผมเซียงบีนกเขาใหญ่ร้อยเอ็ดครับ เจ้าดาวไฟครับเคาะสนิมพี่น้อง เมื่อวานนี้นะครับว่าเสียวลงมาเคาะสนิมช่วงบ่ายพอดีเขาเอิ่นไปเอาของอยู่ ตลาดปากน้ำเลยบ่ได้เอาลงมาเคาะสนิมครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยเอาลงมาครับ ขี่เป็นน้ำเลยครับผม แสดงถึง ความห่าวของเจ้าดาวไฟครับแต่ว่าก็มีขนล้นเพิ่มอยู่ครับ ผมไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้มันถึงเวลาเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าวันเสาร์หน้านี่เสาร์อาทิตย์หน้า ว่าสิไปล่าแต้มนะครับเมื่อคืนผมก็ว่างสายจากพี่หมูมื่อนี้พี่วันไปพนมทวนครับ มันไปธุระแล้วว่าเสียวนกไปต้อน้ำมาสันว่า พี่เคนะสิไป น้องปือครับมื่อนี้ มันมันกันแล้วกันครับทุกท่านพี่หมูบ่ได้ไปพี่หนูไปขายพระว่าสันว่า มันเป็นเซียนพระนะครับไปหาซองพระ ผมก็บ่ได้ไปไกลดอกพี่น้องครับเสียวเจ้า ดาวไฟใส่นี่ ใส่ใกล้ๆเนี่ยมีนกมาเถียงอยู่ดอก เมื่อวานกับ เจ้า กวนอูนะครับกดไปสองแต้ม นะครับอยู่ต้นผักเกษตรกับต้นนี้ ก็ถือว่าเป็นประวัติการนี่ มันบ่ได้สองโต สองแต้มนี่มือเดียวโดนแล้วครับ พอนกมันเริ่มเหนียวคือผมว่าละเราจะใส่งานนี้พี่น้องนี่ เจ้าดาวไฟ ก็จะขึ้นกับบาเลี้ยงเลยครับผมบ่มีลีลาคาเฟ่ด้วยครับ ผมสิเอาเจ้า ลำเพิ่นนะครับผมไปแท่งอยู่ข้างนอกจากสามสี่ไม้พี่น้องก่อนกินง่าย นะครับใส่เสือเจ้าของเธอแรกครับ <laughs> บ่ได้ไปทางไกลครับวันนี้ปลาจีนก็บ่ได้ไป เมืองกาญก็บ่ได้ไป มาเมืองสมุทรปราการนี่แหละครับ ครับเสียงเจ้า ดาวไฟกำลังเหียกแล้วไปไปแซมพะเนียดเราก็เอาเจ้า ลำเพิ่นออกไปข้างนอกครับผม บ่ได้ไปใส่ไกลหรอกครับพี่น้องใส่แถวหลังโรงเรียนนี่แหละครับ เพราะว่าวันธรรมดามามัน คนหลายครับมันบ่เหมาะแก่การฝึกนก แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะวันหยุด ก็เลยมานี่แหละครับแท่งไว้หลังอาคารนี่แหละพี่น้องแต่สิคันบ่คันดอกครับเจ้าลำเพิ่นก็ได้มันทายขนครับ ทายบ่เต็มเป็นจักเทื่อ คันแม่นเอาไปไว้บ้านตั้งแต่หลังสงกรานต์เนาะ พุ่นละ เมื่อบ้านรอบนี้เขาพรรษาจังเอามาพอดี <laughs> นะครับมันทาย ล้นไปนะครับล้นทีละ สองสาม เส้นอยู่พอปานนั้นล่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิพาไปเมืองกาญไปบ่ได้แล้วนี่สภาพทายขนบ่เต็ม มันต้องขี่ไปน้ำหาวนะครับมันถึงสิไปได้เด้นกก็ได้ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเจ้าดาวไฟกับเจ้าลำเพิ่นตัวใดสีขาวมื้อนี้คันตัวใดหาวนะครับวันเสาร์นี่ วันเสาร์สิฮอดนะครับผมก็สิพาไปเมืองกาญแต่ว่าที่แน่ๆก็ คันคันโตอันบักกวนอูบ่ทายขนนะครับเสียวกวนอูไปแล้วตัวนึงนะครับเราจงหาตัวคู่กัน ผมสิเอาไปสองตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับว่าว่ามื้อนี้สิมีแต้มบ่ ดาวไฟกับลำเพิ่นครับ เหียกแล้วครับผม เจ้าลำเพิ่น นกป่าอยู่ข้างล่างพี่น้องนี่ อยู่ซื้องาตุ้มต่ำนะครับนั่น สิบสองนาฬิกาครับ เจ้าลำเพิ่นอยู่ข้างบนนะคนละงา สับอ่างหนูนางแล้วครับผม บ่รู้ว่าสิขึ้นไปเทิงบ่ครับ นี่ครับอยู่กลางๆเลยครับพี่น้อง สิบสองนาฬิกาครับ ตรงกลางผาพอดี ลำเพิ่นอยู่ข้างบน ผ่านไปสิบนาทีพี่น้องยังอยู่หม้องเก่าอยู่ครับบ่ขึ้นไปทางเทิงเลย อยู่ข้างล่างคือเก่าเซ้ยอยู่ มันสิรู้จักดูครับ <laughs> ระแวง เสียงเจ้า ลำเพลินเหียกนะครับสับอ่างหนูนางแล้ว เข้ามาห่วมต้นอยู่ครับแต่ว่าบ่มาใกล้พะเนียดเลยพี่น้องสิฮู้บ่ได้บุแล้ว ครับก็ได้ย้ายครับเอาลงผ่านไป สี่สิบนาทีพุ่นนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับถือว่าได้ฝึกเจ้าลำเพิ่นล่ะ ได้เคาะสนิมนะครับไม้แรก ไม้สองว่าสิมาใส่นี่แหละพี่น้องก็บ่มีนกขันจักโตบ่นี่ มันสิบ่ได้กลับไปใส่อยู่ สายไฟของพักเจ้าของบ่พี่น้องนี่ เคาะสนิมมื้อนี้ แต่สิไปใส่ทางไหนครับสายเมืองก็ได้ อย่างหนึ่งคือผม เบื่อปัญหาอั่นเขาด่าครับ ก็เลยพยายามหาใส่แต่หม้องแถวๆบ้านร้างมีต้นไม้จั่งซี้แหมพี่น้องเป็นสวนร้างจั่งซี้นะ เดี๋ยวสิใส่จักไม้ก่อนครับ ไม้ที่สองครับ เงียบขนาดพี่น้อง กันอยู่ไกลพูนครับกกขามที่เคยใส่เจ้าถุงเงิน แต่ว่าบัดนี้หมามันเห่าบ่หัน ผมว่าสิไปใส่ต้นขามนั่นแหละครับมันเลยย่างกลับมานะ หมามันเห่ารำคาญครับ นี่คือข้อเสียของสายเมืองเลยที่ผมเบื่อที่สุดคือหมาเห่าเนี่ย คนด่าเขาบ่ค่อยด่าเดะหมามันเห่า เดี๋ยวใหญ่จังใหม่ก่อนนะพี่น้อง ใหม่ที่สี่ครับพี่น้องจบใหม่นี้เราก็สิกลับห้องแล้วครับ มิดซีรี มันอยู่ไกลกันโพดครับมันเข้าไปใส่ไกลกว่านั้นบ่ได้พี่น้องอย่างเขาเจ้าว่า แถวนี้นกหลายอยู่เดะครับนี่ ตอนนั้นที่ผมใส่ประจำ สมัยแต่กี้ฝึกนกอยู่ฟากคลองอันนั้นเป็นของโรงเรียนครับตรงข้ามกัน แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้ามาปลูกกันมาปลูกต้นกล้วยปลูกผักปลูกหยังมันไปเลยไปใส่บ่ได้ครับ นกหลายพอได้ฝึกนกอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันหั้งบ่เข้ามาใกล้ครับมื้อนี้ ใหม่ที่สามครับ ใหม่ที่สี่ของมื้อนี้ครับผม ใส่ตากแดดไว้นี่แหละพี่น้องให้มันได้อาบแดดจะเข้า ไปตลาดไปหาซื้อแนวกินหมดแล้วครับกลับมาจึงสิมาเอาลง เจ้าดาวไฟครับผม ใส่ถิ่มไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่ คันโยนทวนๆอยู่นี่ล่ะ อากาศดีอยู่ครับผมมื้อนี้ฝนบ่ตกนะครับ อากาศเป็นตาเป็นต้อนกอยู่บ่ร้อนปานใดครับ ก็ อาทิตย์หน้าพุ่นละครับผมจั่งสิได้ไปพี่น้องให้ผมได้ เคาะสนิมนกก่อนครับ กำลังเบิ่งพิจารณาอยู่ว่าตัวใดสิได้ไปแหน่ซั้นดอก คันเอาไปบ่เล่นผมก็บ่สิบ่เอาไปนะครับเบิ่งความพร้อมของนกนำ ไปไปหาซื้อแนวกินก่อนพี่น้องจั่งกลับมาเบิ่ง อัปเดตจะข้าวก่อนพี่น้อง ซีใหม่ครับมื้อนี้เคาะสนิมแบบ เฉพาะกิจครับบ่ได้พาไปไกล เอาเจ้าดาวไฟใส่ไว้ข้างล่างพี่น้องเอาขึ้นมาตาลำเพิ่นนะครับ ใส่ไว้ต้นที่ผมใส่ตัวนี้เมื่อวานนี่แหละฝนละบ๊ายบายจังสิไป เอาอาหารใส่ให้ใส่ตะน้ำไว้นะครับเป็นการฝึกเคาะสนิมไปเลย เพื่อวันเสาร์หน้านะครับสิได้พาไป ออกป่ากับตัวนี้แหละคือ กับเจ้ากวนอูนะครับส่วนเจ้าลำเพิ่น ขนยังหล่นอยู่ครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งว่าจากนี้ฮอดวันศุกร์นี่สิมีขนหล่นอีกบ่ครับคันบ่หล่นอีก น่าสิเอาไปได้ครับ เพราะว่านก ตอนนี้สี่ตัวน่าสิเล่นได้หมดทั้งสี่ตัวแล้วพี่น้องแต่ว่าต้องเบิ่งว่าตัวใดคึกกว่าหมู่นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนกระบอก เข้าเปลือกออกนะครับมาใส่ กระเพาะนกของปู่สิงห์ครับผม โอ้ตัวคุ้มหยัดเก่านี้แต่ว่าสิได้พี่น้องเหมือนกัน ทั้งอย่างโกงหักกับพองกันครับ โกงการลั่น ค่าร่มกับพ่อได้ฟังครับพี่น้อง เจ้ากวนอูลูกผสมนะพอเป็นนกดินเลยล่ะครับนกดินล้านเปอร์เซ็นต์เลยพอมัน แต่ว่าเพิ่นเอาแม่สายเพิ่นหยัดใส่ให้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็มาคอมเมนต์อยู่พี่เปเล่คนที่เพาะ อยู่แถวบ้านหนองบัวดีหมีครับนกตัวนี้เกิดอยู่ทาพระ นะครับเกิดอยู่ทาพระบัดนี้ เพิ่นให้แบ่งให้พี่เต้นะครับไป ไปไว้บ้านต่อมาผมก็เลยซื้อ ซื้อนกลูกตัวหนึงแหละครับนกลูกเจ้าเฮนเมดนี่แหละแต่คนละแม่กับตัวนี้นะครับ จากเพิ่นพันแปดครับพี่น้องพันเจ็ดหรือพันแปดนี่แหละ วันนี้มันเป็นนกน้อยอยู่ไอเต้เลยว่ามันสิบ่ได้ต่อง่ายดอกว่าซั่น ก็เลยเอาตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับเป็นลูกเฮนเมดคือกันแต่คนละแม่ว่าซั่นว่า แต่ว่าตัวนี้มีอ่างด้วยว่าซั่นตอนอยู่นำไอเต้นั้นประมาณแปดเดือนแล้วมั้งแปดเก้าเดือนนี่แหละครับ มีอ่างแล้ว อ่างสองค่ำแล้วย่ามคู่มันยกปีกนะครับพี่น้อง ยกขางนึงยกสองขางแล้วแต่อารมณ์มันนะ ไอเต้เลยให้ตัวนั้นมานะครับวันนี้ผมเอามาไว้นี่มาสมุทรปราการนี่ กะบ่ทันพ่อ สามเดือนหรอกนะครับ เดี๋ยวออกฝึกอยู่ทีหนึ่งสองเทือนนี่มั้ง เสียเจดก็เลยมาแบ่งไปนะครับแบ่งไปพร้อมกับเจ้าอ้างเกษตรนี่แหละพี่น้อง นี่คือที่ไปที่มานะครับลูกผสมคือลูกผสมครับบ่บ่ได้ปิดบัง เอฟ ซี นะ บ่บ่เอาลูกผสมมาตัวว่าเป็นลูกป้าหรอกครับ <laughs> ผมคนบ่ซื้อนะ แต่ว่าลักษณะท่าทางมัน ก็ คันเบิ่งบ่ออกก็ว่ามันลูกป้าแหละครับ แต่ว่าคารมพอมันปล่อยออกมานี่เราก็ฮู้จักว่ามันเป็นลูกผสมนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นนกอยากเปรียวหน่อยนึงครับขนาดเป็นนกลูกพ่อด้วยนี่ ยังเปรียวอยู่นะครับเปรียวก็ถือว่าเล่นในโดนพี่น้องมันบ่เล่นคนนะ คือผมบอกไปเมื่อวานนี่แหละผมก็บ่ต้องการนกเล่นคนตัวนี้เป็นนกอยากดิ้นน้อยนึงนะครับ หัวตะท้ายขนเต็ม เพิ่นเอาไปฝึกได้สามสิบเจ็ดนะครับกลับมาเมื่อวานนี้กลับมาได้ อยู่นี่สองแต้มก็เลยเป็นสามสิบเก้าก็เลยแซวเสียเจดนั่นแหละ เดี๋ยวจะไปนับสี่สิบที่กาญจนบุรีก็เลยบอกหยอกเล่านะ แล้วว่าถ้าไม่ใช่อาจารย์เนี่ยไม่มีทางได้นกตัวนี้จากผมไปหรอกว่าสัน ทั้งทำเฮียฮ้อนอยู่เมื่อวานนี่ก็โทรหากัน ครับ เมื่อวานนี่ก็ได้คุยกันจนค่ำหมดแล้วพี่น้องกับเสียเจดก็ได้ ครับอ่างเกษตรกำลัง ทายทองพี่น้องแล้วก็ นี่ครับขี่สีขาวสิแหละ กินกระดูกไซนะครับ มื้ออื่นยามเช้าก็เทออกได้พี่น้องนี่ มื้อนี้ให้กินเบิดมื้อนะครับ มื้ออื่นมื้ออื่นยามเช้าพอนะวันอังคารยามมื้อเช้านะครับบ่ผิดขออภัย ให้กินมื้อนี้กับมื้ออื่นสองมื้อนะครับวันอังคารเทออกเลย อันนี้ก็ค่าลมกับพ่อได้ฟังพี่น้องบ่ถึงกับคัดอ่างนูนอ่างหรอกครับแต่ว่า บางยกมีอ่างซ่อนครับผม อ่างทุกยกแต่ไม่ตลอดทุกยกนะครับแต่บ่ตลอดนะอ่าง บางยกก็ห้าหก บางทีก็เจ็ดแปดบางทีก็เก้านะครับแล้วแต่ ตัวนี้เป็นนกจาก กูกาสิงห์นะครับ บ้านเดียวกันกับเจ้าดาวไฟแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้รอคึกๆก่อนยังสีจวดจัด เนี่ยต้องปิดไว้เอาไว้เห็นกันครับว่าสั่น ของเขาเจ้าอยู่ข้างเขาเจ้าเสียดา ด้วยกันเต้าเศร้าคน เอาลงก่อนพี่น้องครับผม เจ้าดาวไฟ ตอนนี้เวลาสิเข้าบ่ายสามนะครับลมแห้งครับผม พี่น้องมึงรถขนาดอยู่ใต้ตึกดินี่ ยังลมขนาดนี้ครับอยู่เทิงต้นไม้มาหันจนว่า พะเนียดมันสั่นไหมครับ มันฟงไหม ก็เลยเอาลงก่อน ลมทอผด เจ้าดาวไฟ นกฝึกดาวรุ่งครับ นะครับพี่น้องฟัง <laughs> ฟังเสียงลมเอา บ่ได้ดอกคาเทียมันสาวลมนะครับ หมาแมวแห่งหลายอยู่นี่ ได้เคาะสนิมแล้วล่ะครับมื้อนี้ สามไม้พี่น้องสามไม้ สำหรับเจ้า ดาวไฟพุ่นล่ะครับ วันเสาร์หน้าเจอกันสิไปไสก็ได้ ยังบ่ทันแน่นอนนะครับต้องเบิ่งผู้พาไปก่อนเพิ่นสิว่างบ่ครับพี่หมู คันพี่หมูบ่ว่างก็ คงสิบ่ได้ไปนะ ก็สิไปหาเลาะๆแหล่ๆคือเก่าล่ะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับท้ายคลิปพี่น้องจะได้ฟังเสียงเจ้า อ่างเกษตรนะครับหรืออ่างบั้งไฟ กำลังเหียกพี่น้องเหียก เสียงมวลพอได้ฟังครับผม ให้มันหาวๆดีๆครับจังเสียวเขาพะเนียด โชว์ผลงานนะครับ อยู่น้ำพี่โยงยี่สิบกว่าแต้มมาอยู่น้ำผมแต้มหนึ่ง ไปอยู่น้ำเสียสมเจตนี่สิบห้าแต้มครับสำหรับเจ้าอ่างเกษตร ท่านใดสนใจดินเหยียดนะครับ ไม้กระดูกใส ดินเหลือซ้ำนี่แหละครับพี่น้องบ่หลายครับ เหลือ ประมาณสิบกิโลนี่แหละ ท่านใดสนใจยังโทรมาครับพอส่งไป หลายเติบแล้ว นี่กระดูกไซก็เหลือประมาณนี้ครับ นี่ครับไม้กระดูกไซยาถ่ายท้องนกที่ผมกำลังถ่ายเจ้าอ่างเกษตรครับ เจ้า กวนอูอยู่ตอนนี้แหละครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ